สวัสดีครับ พบกัน คลิปนี้เป็นแต้ม 110 หน่วยนะครับ ตามที่ได้ พูดไว้ว่าจะทำให้ดู นะครับ เอากลุ่มนี้มาให้ดู แต้ม600 งวดนะครับ ทั้งหมดมัน ก็ หลายพันสูตรอยู่ครับ ให้ดู เพื่อเป็นการตัดสินใจเปรียบเทียบดูนะครับ อาจารย์คิดว่ามันก็น่าจะ อยู่แนวแนวเนี้ยครับ จากซ้ายไปขวา อาจจะเลื่อนตำแหน่งไปนิดนึง ดูดีๆครับพรุ่งนี้สอบกันแล้วนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ไว้ก่อนนะครับ อาจารย์เสียงก็ไม่ค่อยมีเลยนะ อัดคลิปทั้งวันนะ ขอบคุณ Super Thanks นะครับของคุณ ที่ส่งมาให้ครับที่อยู่หน้าจอขอบคุณไปแล้วครับ คุณเตือนจิต โชติวัฒนาสมบัติอะไรนะครับ คุณเตือนจิตกับขอบคุณมาก และใคร ที่ต้องการส่ง Super Thanks Super Chat ให้อาจารย์ก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อันนี้เรามาดูแต้มครับแต้ม110 หน่วยนี่9แต้มนะครับ อันนี้ออก540 9แต้มนะครับ วันที่2ก็ ออก013นี่4แต้มนะ วันที่3 367นี่6แต้มครับ6แต้ม แต้มละ10หน่วย ต่อไปนี้เราจะรูดนะครับให้ดูสถิติย้อนไปจนถึงงวดที่600แล้วงวดที่601เราก็มาใช้จริง ครับเดี๋ยวจะเลื่อนสกรอให้ดูเป็นการ ย้อนหลังดูครับ ถ้ายังไงทำไม่ตรงใจหรือว่า คิดว่ามันไม่มาแน่ๆ ตามเซนส์ของคุณก็ไม่ต้องไปใช้นะครับเพราะอาจารย์ก็ ไม่ได้รู้อนาคตล่วงหน้า เพียงแต่คำนวณน่าจะ อยู่แนวๆประมาณ ที่นำเสนอนี่แหละครับ ถ้าผิดนี่ก็ขอรับผิด คนเดียวนะเพราะอาจารย์ทำเองคนเดียว โพสต์ให้ดูคนเดียวภาคอยู่คนเดียว ให้ดูหลายๆคนอย่ารุมด่านะครับ ถ้าผิดงวดหน้าเอาใหม่ถ้าแต้มผิดอาจจะถูกแต้ม10หน่วยนะ อาจจะถูกหลัก10หลักหน่วย หรืออาจจะถูกมาครบ ไม่สูตรใดก็สูตรหนึ่ง แต่ก็ภาวนาให้ถูกทุกสูตรแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้มีเงินทองไว้ ใช้จ่ายนะครับ เอาเงินเทวดามาใช้ ยุคนี้เศรษฐกิจ ก็ไม่ค่อยจะดีมาก คนที่ดีอยู่แล้วก็จุนเจือคนที่ขาดนะครับ อย่างเช่นอาจารย์มีข้อมูล ที่ ทุกคนหรือบางคน ไม่สามารถที่จะคำนวณเองได้ หรือไปดูที่ช่องอื่นก็ ไม่แน่ใจไม่เคลียร์ไม่ถูกใจว่างั้นเถอะ มาดูที่นี่ ได้ครับเผื่อถูกใจเผื่อมีโชคมีลาภนะ ถ้าผิดพลาดขออภัยไว้ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันใหม่กับเกมใหม่ นะ แต่อาจารย์ก็เต็มที่ คัดมาให้แล้วนะประมาณนี้ครับ จะจับชุดให้แต่ก็ น่าเกลียดอีกครับเพราะว่าในห้อง VIP นี่ รายปีอะไรต่างๆนี่อาจารย์ก็จัด ให้เป็นพิเศษตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็พิเศษนะครับคัดให้อย่างดีๆเลยนะ ดูไว้นะครับ ฟังที่อาจารย์พูดด้วยเวลาอธิบายเวลา เอาไปใช้ นะ ว่ามันเด่นอยู่แนวตรงไหนตัวไหนนะ ดูกันไปครับ นี่คืองวดที่106ครับเด่น2แต้มนะ ออก372งวดที่110นี่8แต้ม6แต้ม0แต้ม4แต้ม5แต้มออก4 2 2 8แต้มครับ อาจารย์ก็ถือโอกาส พูดบ้างสลับกันบ้างนะครับนวดเท้าบ้าง นั่งจนเท้าบวมเลยเนี่ยนั่งเครียดอยู่ทั้งวันนะครับไหนจะโพสต์ข้อมูลไหนจะอัดคลิป ที่สำคัญเนี่ยคัดเลขนะครับคัดข้อมูลเนี่ยตัด เรื่องใหญ่ เพราะอาจารย์ทำทีหนึ่งหลายหมื่นสูตรหลายพันสูตรนะครับ ต้องคัด อาศัยความน่าจะเป็นครับไม่ได้ อิงกับ กองสลากที่ไหน แต่มันจะได้ผล มากกว่า นะครับ น่าจะใช้ได้อยู่ เป็นห่วงทุกคนอยู่นะครับ เป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ อาจารย์ห่วงอยู่เสมอแต่บางครั้งมัน ได้บางครั้งไม่ได้ ขออภัยไว้ ทั้ง อนาคตและย้อนหลังนะครับ เต็มที่แล้วอาจารย์เป็นคนธรรมดา เป็นคนคิดหวยด้วยโปรแกรม ใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลสร้างสูตรขึ้นมา เอง สูตรนี่ตั้งขึ้นมาก็ว่าจะเอาสูตรกี่ตัว เอากี่งวด ประมวลผลเป็นเปอร์เซ็นต์รวมๆกัน หลายพันสูตรมันก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันถ้าเลขมันชนกันเยอะ ก็ได้เปอร์เซ็นต์จากซ้าย ไปทางขวานะครับ คืนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วคงจะทัน พรุ่งนี้สอบแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนทำก็สอบผ่านนะครับ อาจารย์ก็ ลงให้หลายสูตรเลยนะพูดถึงนะ สูตรยาวๆ สูตรดีๆครับ ดี ถ้ามันผิดก็ขออภัยหลายๆครั้งเลยนะ ใจจริงอยากให้ถูกกันบ่อยๆนะครับ ส่วนที่แกวกๆกันก็เลิกๆครับอาจารย์อ่านแล้วไม่สบายใจนะ ก็ขอคำชม ขอคำ แนะนำก็ได้ครับไม่ต้องเตะไม่ต้องเยาะเย้ยถากถางกันนะ เดี๋ยวจะหามาให้แบ่งปันกัน มาต่อสู้กับ กองสลากอีกครั้งหนึ่งไปซื้อลอตเตอรี่ครับเป็นหลัก แล้วก็ลองๆก็ รู้กันเนาะ ว่าจะซื้ออะไรบ้างซื้อที่ไหนยังไง ที่หลักๆก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อช่วย รัฐ พัฒนาประเทศ พัฒนาประชากรของไทยเรานะครับ เดี๋ยวถึง10 นาทีอาจารย์ก็จะรูดได้แล้วครับนี่ได้243งวดแล้ว600งวดนะครับมันยาว อาจารย์คำนวณย้อนหลังไปถึง600งวด มีสถิติอยู่ครับ บางคนอาจจะงงนะทำยังไงสถิติที่เก็บรวบรวมกันไว้นะครับหลายๆคน มีคนเก็บไว้ครับสถิตินี่ ระดับมืออาชีพนะครับที่เก็บ ทำกันอยู่ โอเคนะครับมาถึง9 นาทีแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะรูดได้แล้ว270แล้วนะ อย่างงวด305นี่ครับ เด่น2แต้ม8แต้ม6แต้ม4แต้ม1แต้ม นี่ทำนายนะสมมุตินะ หวยออก688ก็2แต้มนะครับประมาณนี้นะ เราทำนายอนาคตกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์รูดเลยนะ วันที่404 8 แต้มครับ ทำนายว่า8แต้ม3แต้ม1แต้ม9แต้มนะ7แต้มหวยออก891นะ8บวกกันแล้วได้8แต้มนะครับทั้ง3หลักเนี่ย ช่วยกดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์ด้วยนะช่วยหน่อย แล้วก็กดแชร์ออกไปเพื่อนของท่านได้ดูด้วยนะ ผิดหรือถูกก็ว่ากันอีกทีนะครับ ช่วยอาจารย์หน่อยนะครับ ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยเผื่อมันเข้าทุกเม็ดเนาะ เพื่อนจะได้มีโชคมีลาภด้วยนะ ไหนๆเพื่อนก็เสี่ยงโชคกันอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันกัน ของแบบนี้ไม่แน่ครับ อาจจะได้ เด็ดเด็ด แก้จนกันได้นะครับ มาถึงงวดที่598ครับ ทำนายว่า3ตัวรางวัลที่1มี5แต้ม3แต้ม4แต้ม2แต้ม6แต้มนะครับหวยออก852บวกกันแล้วได้5แต้ม งวดที่599เราทำนายว่า3ตัวบน เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะมี9แต้ม3แต้ม0แต้ม2แต้ม4แต้มหวยออก8 6 5 9 9แต้มนะ งวดที่600นี่ เห็นนะครับคงเห็นนะ งวดที่600ทำนายว่า เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1มี4แต้ม0แต้ม8แต้ม2แต้ม5แต้มหวยออก3 5 6ก็ได้4แต้ม ถูกต้องครับ งวดที่601ครับคืองวดวันที่16กันยายน2568 3ตัวท้ายรางวัลที่1เราทำนายว่า จะมีสักกี่แต้มนะ ที่ทำนายมี5แต้ม1แต้ม9แต้ม7แต้มหรือ8แต้ม เด่น นับจากซ้ายไปทางขวานะครับ อาจจะอยู่ตัวที่1อาจจะอยู่ตัวที่2อาจจะอยู่ตัวที่3นะครับแต้มนะ แต้ม110หน่วยบวกกันในอย่างตัวเนี้ย3บวก5เป็น8 8บวก6เป็น14ก็ถือว่าเป็น4แต้มนะครับ เอาตัวท้าย เลขท้ายของคนที่ชอบเล่นนะ มันตรงกับแต้มนี่หรือเปล่า ถ้าแต้มนี้ไม่หลุดแสดงว่าของคุณผิดนะ หรือ ของอาจารย์ผิดก็ได้บางทีแต้มนะอย่าทิ้งของตัวเองนะครับ ตัวเองยึดถือว่ายังไงก็เอาตามนั้น มาดูของอาจารย์เป็น ตัวประกอบส่วนประกอบ ประมาณนั้นนะครับ จะได้ไม่ต้องมาโกรธแค้นมาต่อว่ากันนะครับ อาจารย์ให้ด้วยความจริงใจ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เดี๋ยวจะมีอะไรก็มาเพิ่มเติมให้อยู่นะครับ คืนนี้วันนี้เหนื่อยจังเลยนะ เดี๋ยว จบคลิปเดี๋ยวอัพขึ้นไปตอนนี้เลยนะครับ จะได้ดูกันคืนนี้เลย โชคดีมีความสุขร่ำรวยสุขภาพดี ทุกคนนะครับ คิดดีทำดีและจะได้ดี